สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ DOZO ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบรส sweet chilli นะจ๊ะก็นี่จ้านะครับโอ้โหนี่ดูดิรูปมันน่ารักดีนะครับก็เลยซื้อมานะครับโอเคครับก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมี กลูเตนจากข้าวสาลีผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองผลิตภัณฑ์จากนมอาจมีไข่ปลาสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งถั่วที่มีเปลือกแข็งใครแพ้อาหารกลุ่มนี้ก็เลี่ยงนะจ๊ะอ่าแล้วเขาเขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับดังนั้นของพวกนี้เราทานได้นะครับแต่ว่าทานแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะจ๊ะแล้วก็เขียนนะครับว่าถ้าแกะแล้วต้องกินหมดในสองสัปดาห์นะจ๊ะโอเคนี่ตึ๊ดตึ๊ดนี่เป็นนี้โอ้โหโอเคนะเฮ้ยดีไซน์ก็มีความพิถีพิถันนะครับรูปน่ารักดีแหละมาชิมกันเลยจ้ะว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของที่เป็นข้าวหอมนะครับข้าวหอมเนี่ยเราจะได้มา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน sweet chilli เราได้มา สามเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะมาชิมกันเลยตึ๊ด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 นี่ โอเคนะ แล้วเทียบกับรูป เห็นไหมโอเคเหมือนรูปอยู่ที่ไม่เหมือนคือมีไอ้รูปรอยยิ้มนั่นแหละจ้ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะมามามา โอเคกินหอมนะกินหอมมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม อ่า กรอบนะครับโอเคกรอบ อ๋อ อืม โอเคนะ ชอบความกรอบของตัวนี้อยู่นะครับ อืม อืม เนี่ย ข้าวนะอย่างแรกคือยอมรับเรื่องความกรอบ อ่า อืม ก็การอบนะครับเห็นไหม ด้านหน้ากับด้านหลัง ดู อืม กรอบมากอ่ะ ชอบ ความกรอบของ ข้าวเขามากเลยนะครับแล้วก็ เป็นข้าวที่เกรดดีอย่างนั้นเนี่ยเวลากัดเนี่ย ก็จะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบ และคราวนี้ในเรื่องของรสชาติซอส sweet chilli นะ ตรงๆนะ ก็ sweet ก็หวาน chilli ก็นะครับ chilli chilli ถ้าออกเสียงดีนะ chilli chilli ก็เนี่ยพริกอันนี้จ้ะมันก็ เป็นความหวานนำนะแล้วก็ เผ็ดอ่อนๆอ่ะเผ็ดแบบกิ๊กๆหนึ่งนะครับแต่ว่า เราเห็นรูปพริกไงเราก็คาดหวังความพริกเผ็ดมากกว่านี้ครับเพราะคือ sweet chilli นะครับมันก็คือหวานนำนะครับแล้วก็เผ็ดไปเผ็ดไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ชอบคือเนี่ย เราบอกว่าทำอ่ะ ข้าวอบเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยได้กรอบแล้วก็ ไม่มีกลิ่นหืน ส่วน sweet chilly ก็ sweet จริงๆอ่ะ ก็คือหวานนำนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ได้หวานมากนะแล้วก็มีปลายเผ็ดรสชาติเผ็ดออกมานิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าชอบเลยอ่ะเพราะว่ามัน กรอบดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบาทอ่ะถ้าเกิดเทียบกับราคายี่สิบกว่าบาทรวมคุณภาพขนาดนี้ก็ให้ผ่านอยู่นะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ